Vad ska vi nu då?
Vi ska åka tåg och buss. Vi åker hemma.
Nej, vi ska åka hem med bussen.
Vi ska åka hem i bussen. Vi har gått.
เอาไปลูกไปว่าสิลูกว่าซั่นซอยแม่ขึ้นเนินพี่น้องโอ้ยจ้าลูก Är du trött? แม่วินบอกว่าแม่วินเหนื่อยว่าซั่นเอาบัดนี้ผู้หนึงลงผู้หนึงขึ้น ไปเดินเอาลูกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูกแม่วินบอกว่าแม่วินเหนื่อยว่าซั่นใกล้ถึงบ้านแล้วลูกคนเก่งคนเก่งโอ้ยจ้าลูกถนนลื่นมาก
Mamma.
ฮะอะไรลีน่าจะไปด้านนี้เหรอ แม่ขึ้นไม่ได้นี่มันบ่มีหมองให้รถเข็นขึ้นนี่เอาเด็กหน่อยไปห้างพีแล้วพี่น้อง Vi ses sen där uppe då. อ๋อขึ้นไปแล้วไอ้กับน้องส่วนเฮาไปห้างพี่พี่น้องค่ะโอ้ยใครได้ลีน่าหูจะความลงจากรถพี่น้องหนาวโอ้ยนี่นะลงมาจากแต่ข้างใต้พุ่นนะพี่น้องจนมาหอดเนินของเทิงที่ภูเขาโอ้ยเด็กน้อยถึงก่อน เฮ้ยแม่วินมึงลาถึงก่อนแม่บ่ลูกไอ้นี่น่ะดอก
Hej.
นี่นะคนมาอึบบ่ลูกหลาคือเก่งเถอะลูกโอ้มึงหลาเก่งเก่งเก่ง
Jag kommer. Jag älskar det.
คำนี้นะลูกมา
När vi har klättrat upp
อ๋อ
där i taket.
คำนี้นะ
Mamma, titta nära. Nej, men kasta till mamma.
ให้เขาสร้างบ้านสร้างตึกพี่น้อง นี่นะ Nu är vi hemma.
ไปค่ะ
Ska vi se vad vi har i påsen här.
Ja. Det är normal.
ว่ายายน้อยกับพี่บีบีทอฟฟี่ทำอะไรให้ต้องจับลีนาไว้ก่อนพี่น้อง
Det är Det är toffee.
เรามีโค้ก
En cola.
เรามีขนม
En kaka.
โอ้ยแม่น้อยเพิ่นก็ซื้อมาไว้เนาะก็เลยให้ลูกหลานให้ลีนานำเนาะแม่วินลีนา Varsågod sitt ลีนา Bilar อันนี้ก็เป็น
Bilar.
วัฟเฟิล
Okej. Beep, beep.
ไข่นั่งต้องการไข่
Nej. Jag äger.
เดี๋ยวค่อยให้ที่หลังพี่น้อง Sen har vi โอ้ย Sportgodis
Buttergodis.
Sportlunch
Lunch till mamma.
อ๋อ โอ้ยที่มาว่าซั่นเอาให้แม่ว่าซั่นโอ้ยลูกก็ได้แล้วก็มีพอลลี่อันนี้ อร่อย
Polly till Melvin.
อันนี้อร่อย แล้วก็พิงเลส
En Pringles.
อันนี้ นี่ยายน้อยซื้อเนาะจ้ะเนาะแกให้หลานๆกินอยู่ในห้างอยู่ในสถานีพี่น้องเพิ่นซื้อให้สองป๋อง
Mm. En till
ยังอีกบัดนี้มีหยังอีกอันนี้ไปซื้อจากเพรสบิโรนเด้
Nu jag äter
ถ้าไปซื้อจากร้านเพรสบิโรนมันก็จะแพงหลายกว่าร้านธรรมดาเนาะจ้ะนี่
godislotten med ägg. Om
พี่ทอฟฟี่ไปซื้อมาให้เมลวินนี่นะ
toffee.
Är det från Toffee?
Ja.
Kan du säga
Toffee.
från P Toffee?
En toffee. Toffee.
Tack så mycket ยัง
Tack så mycket.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาขนม
Ja.
คลุบเบล
Klubbel.
คลุบเบลพี่น้องคะถุงนี่กับบ่แม่นฟรีแล้วนี่อันนี้แม่น้อยเพิ่นซื้อจากร้านมาพร้อมเอาบัดนี้ย่องบัดนี้แม่ตายบ่ให้กินทันทีเมื่อสุอันดอกจ้ะพี่น้อง
Klubbel. Ini ett ägg.
ให้กินทีละนิดทีละหน่อย
Ini ett ägg.
เพิ่นสิเอาให้ไอ้เพิ่น Vänta เมลวิน varsågod Säg ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยายน้อย
ขอบคุณค่ะนายน้อย
ขอบคุณครับพี่ทอฟฟี่
อันนี้ทอฟฟี่
เอากินบัดนี้ส่วนแม่ก็เก็บใส่คืนคือเก่าพี่น้องเอาไว้ให้เด็กน้อยกินหลายมื้อจ้าทยอยกินทีละนิดทีละหน่อยบ่ให้กินหมกจ้ะอันนี้ก็อยู่ใน ความควบคุ
Nu ska jag äta och
มของแม่เนาะจ้ะ เนาะ
se där, mamma. Jag ska och se.
อ่ะกดควบบัดนี้เอาแม่เสียไปเสี่ยงเอาพิงเลสพร้อมบัดนี้
Vad är det där?
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณจ้าขอบคุณจากใจเอากินเปิดแก๊สกินดูลูก เอาแขวสิฮักได้แมนวิน Mamma kan öppna till dig แมนวิน
Ja. Let's get it open. Let's get open. And one, two, and three. And two, one.
มันจะมีข้างในมันจะมีของเล่นประกอบ
And one, two, and three. Vad är det där, mamma?
จากแม่บลู
Vad är det där? Är som en leksak. Nu ska vi se, mamma.
มามาเปิดให้ดีนะ Mamma öppna till dig เอาเก่งเอาเก่งอยากแควฮักบัดเด Mamma öppna till dig เปิดได้เสยโอ้
Titta, mamma.
เปิดได้เสย
Wow! Vad hände där? Oh. En,
มันมีของเล่นด้วยเหรอ ลูก
två och tre och fyra och fem.
แมนวินได้อะไรลูก Vad fick du då Melvin?
Titta!
Vad är det? มาเดี๋ยวแม่ mamma kan bygga åt dig แล้วแม่ประกอบให้เอากินบัดนี้กินช็อกโกแลต
Ja. Jag kan läsa den.
กินช็อกโกแลตลูก
Ja. Ah.
แซ่บบ่
จะบอก
แซ่บหลายครับ
เสร็จเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับ
อืม
Mamma,
อืม
look there.
อืม
You want? Mamma,
เดี๋ยว
can I fixa den?
แซมเดี๋ยวค่อยทำลูก ดีนะขอบคุณค่ะ
Luka.
ขอบคุณมากๆค่ะ
Luka.
อืม
Is only come.
แซ่บบ่
Teba.
แซ่บ
Seba.
แซ่บหลาย
Seba. Nej. Mamma.
อืม
Evelina gjort den husen.
อืม
Nej, inte äta.
เอาสูนกันแล้วเอาโอเคลูกโอเคโอเคโอ้ยลูกกับพ่อลูกพี่น้องคะ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชม
Hej då.
Hej då ขอบคุณพี่ทอฟฟี่
Hej då, Toffee.
โอ้ยเต็มปาก
Hej då, Toffee.
Hej då ยายน้อย
Hej då.
bye bye สวัสดีครับ
Bye bye. ครับ
แมนวิน
Ja.
Bye bye สวัสดีครับ
Bye bye.
ไปครับ
Bye ครับ Hej då.